ดีนะทุกคน วันนี้เรา ไปเล่นเจ้าหญิงน้อยกันนะทุกคน อย่างแรกเราเล่นคนอยู่นะ สมมุติเราเดิน ลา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 เราเล่นอะไรนี้เราเลือกไม่ถูกสั่งของเราก็ไม่มา ติ้งตองติ้งตอง มีการมาส่งแล้วค่ะ วิ สั่งของเรามาแล้วนะทุกคนเราไปดูกัน อย่างแรกวิมีการ์ดชิงจังด้วยมีอันเดียวเองอยากได้เยอะมากทุกคนเพราะว่ามันน่ารักเพราะว่าเราดูจากคลิปมา คลิปนี้เนี่ย แต่มันไม่เห็นเท่าไหร่นะ แล้วเขาจะบอกว่า น่ารักมากแล้วเหมาเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเลยเราจะเปิดดูเราจะได้อะไร ไม่กล้าเปิดเลยนะเนี่ยถ้าเปิดจะซื้ออีกนะเนี่ย 1 2 3ชึบ ไอ้ เราได้ตัวนี้เขาบอกว่า อะไรอะ ชาอีนอชิน ชินโน มัน ไม่รู้อะน่าจะเป็นน่ารักอะทุกคนเหมือนจะสวีเลยอะ เนี่ยมันเรืองแสงเลย วิไปแอบขอนของเพื่อนมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนส่งมาให้หรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาบอกว่า เราไลน์เริ่มเหมือนชื่อเพื่อนเลยอะ อุ้ยน่ารักอะทุกคน <coughs> เราดูการ์ดนี้มากเลย นี่การ์ดนี้เยอะมากกว่านะแล้วดูเราจะได้อะไรเนี่ยอันนี้เยอะกว่าอันนี้อีก อุ้ย ห้ามดูนะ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  ห้ามดูนะ เอ้ยห้ามดูทุกคนห้ามดู ห้ามดู แต่ห้ามดูเด็ดขาดนะ ตอนนี้ปิดไว้ใช่ อุ้ย เราไปเปิดดูกันมันมีอะไรบ้าง นึกเกือบจะขาดเลย อุ้ย แหลกเข้าไปเลย ทุกคนค่ะทุกคน เรามาจากการนี้นะ โอ้ขาดเป๊ะ เกือบตาย ไม่ยังขาดเลยทุกคน ดูดิน้องร้องไห้เลย <coughs> เดี๋ยวไปหายาก่อนนะ ได้มาแล้วนะทุกคน ลืมกดไลค์กดแชร์แบบนี้ไม่มีถ้าเราทำคลิป อะไรก็ได้ แล้วก็จะมีการ์ดนี้ด้วยอยากจะให้ดู เนี่ยน่ารักมาก แต่มันใหญ่กว่าอันนี้อีกนะ ก็คือแพ้เลย ดูข้างหลัง น่ารัก นี่ <laughs>
ถ่ายวิดีโอ
เออ
อ่อน
<laughs> อ่อน อะไร
ลมก็หมุน
มันเป็นผีบ้าเลยมันเปิด น่ารักมาก บ๊ายบาย